คณถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ระนังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปา
ขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา โน ตะวังวิชโย โหหิช ตุโมโหโตจะสุยิทังกานิติเตปะทาคินาปะทาคินานิกา อาโมนาตาทะเลอโรคา
ได้ อนุโมทนาสาธุพร้อมกันนะครับ
ถูกหวยแม่นได้เลยแล้วเนี่ย
ไปนั่งก่อนไหม
หวนใช่
เหนื่อยแล้วไม่ได้
เหนื่อยได้บุญไม่เป็นไร นั่นดูเสื้อรุดดูร้อย เสื้อหวน ถ้ามันขายที่มันโง่ที่มันเงี้ยวมันดีนะ มันก็ไปอย่างเดียว ผัดรู้ตรงวัดมันก็ไปอย่างเดียวถ้ารอบพันก็ไปอย่างเดียว
ไม่ไม่พัด
ผัดผัดกับแกเองไม่ได้ของ
ข้างหลังหลายองค์ครับ ไปหลักไปนี่